สวัสดีครับคุณผู้ชม สัปดาห์นี้ก็กลับมาชมความสนุกกับน้องๆซุปตาคิดกันต่อนะครับ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลย
ไหนทำท่าจุ๊บหน่อยดิทำท่าจุ๊บตีแต่ไม่ต้องโดนหรอกไม่ต้องโดนเอ้ย ค่ะ จับปีกไว้กดปีกไว้เอานิ้วกดปีกกดปีกไว้
หนักแล้วนะ
ค่ะ จับปีกไว้กดปีกไว้เอานิ้วกดปีก เร็วเพื่อนยังไม่เลอะเลย เร็วเพื่อนยังไม่เลอะเลย
แหมแหมแหมเห็นว่ากิจกรรมนี้สนุกแล้ว แต่ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ไปดูกิจกรรมต่อไปเลยดีกว่า รับรองว่าสนุกแน่
อันนี้เล่นยังไงอะครับ
อันนี้นะครับมีชื่อเกมว่า Bucket Ball นะครับ1เกมเนี่ยจะได้บอล5บอลนะครับน้องทำยังไงก็ได้นะครับให้บอลเนี่ยโยนอยู่ในถังนะครับ
เอ้า มันชอบเด้งออกเนี่ย
ลองโยน เบาๆก็ได้นะครับ
เกมนี้เล่นยังไงเหรอคะ
นี่นะครับเป็นเกม Shooting Pumkhin นะครับหรือว่าเกมยิงธนูนะครับ1เกมจะได้ลูกธนู3ลูกนะครับให้น้องยิงให้ฟักทองล้ม1ลูกขึ้นไปก็จะได้รับของรางวัลนะครับ
เกมนี้เล่นยังไงคะ
เกมนี้นะครับเป็นเกมชูตบาสนะครับ1เกมเนี่ยเราจะได้ลูกบาสเนี่ย3ลูกนะครับให้น้องนะครับชูตบาสลงตะกร้านะครับ1ลูกขึ้นไปก็จะได้รับของรางวัลแล้วครับ